พอได้แล้ว นี่เธอเป็นไงบ้างอะ เฮ้ย
ไม่ร้องไห้เป็นไรเปล่า
ไม่ เป็นไรหรือเปล่า ตอนที่เธอโดนน้ำสาดอะเธอก็ดูไม่ได้เป็นอะไรมากนี่ หรือว่าผู้กำกับลีโอทำอะไรเธอหรือเปล่า
นี่ไม่ มีอะไรก็บอกพวกเราได้นะ
ไม่มีอะไรค่ะ ฉันแค่เสียใจกับเรื่องเมื่อกี้ พี่ไม่ต้องกังวลไปนะคะผู้กำกับลีโอเขาก็เป็นคนดี อีกอย่างเขาก็ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวไมค์เลย
อืม ก็ดีแล้ว
ขอโทษนะครับสาวๆ เมื่อกี้คุยเรื่องผมอยู่หรือเปล่าครับ เห็นได้ยินชื่อแว่วๆ
อยากรู้จริงเหรอคะ
ไม่ดีกว่าครับ ไม่พร้อมยัง งั้นเดี๋ยวเจอกันหน้าเซตนะ
ได้
อ่ะ เดี๋ยวเตรียมถ่ายกันต่อนะ
ค่ะ ขอโทษนะคะทุกคนที่เมื่อกี้วุ่นวายไปหน่อยอะค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงมารีบถ่ายกันต่อให้เสร็จก่อนดีกว่า
ค่ะ จำไว้ว่าเงินของคุณน่ะ ซื้อฉันไม่ได้หรอก
โอเค คัด เลิกกอง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
ไม่ เดี๋ยว ไปคุยกับฉันที่ลานจอดรถหน่อยนะ
อุ๊ย จะสารภาพรักหรือเปล่านะ
ไม่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เธอมาคนเดียวหรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ
เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันชอบเธออ่ะ
ค่ะ
งั้น เราลองมาคบกันดูได้ไหม
เดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหรอกค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวไปที่รถฉันก็ได้
ไม่ค่ะ
ทำไมเล่นตัวนักล่า เธอไม่อยากเล่นเป็นนางเอกเหรอ
อยากค่ะ แต่ไม่ใช่วิธีสกปรกแบบนี้
ปากเก่งจังวะ ให้ตายชาติเนี้ยเธอคงไม่ได้รับบทนางเอกหรอก
แกก็คงไม่มีวันได้เป็นผู้กำกับแล้วเหมือนกัน
คุณ Jploy